สวัสดีครับ เอ่อวันนี้เป็นเพจรับซื้อยาง นอกยางในมอเตอร์ไซค์ยางรถยนต์นะครับ วันนี้จะ มาย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าซื้อยางแบบไหนบ้าง ยางในนะครับ ซื้อแบบมีจุ๊บนะ แบบมีจุ๊บอย่างนี้นะ ถ้าเป็นมีจุ๊บคือไม่มีแตกข้างนะ ถ้าแตกข้างแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้ามีจุ๊บแล้วแตกข้างแบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้คนละราคานะครับ อันนี้จะเป็นเศษยางทันทีถ้าแตกแบบนี้นะ คือต้องต้องให้มีจุ๊บแล้วไม่แตก อย่างนี้นะครับ เราซื้อเส้นละหนึ่งบาทเลย ซื้ออย่างเงี้ยเส้นละหนึ่งบาทเลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแตกข้างซื้อมันจะเป็นเศษยางทันทีนะครับ อย่างเงี้ยคือแตกแต่มีจุ๊บแต่แตกจะเป็นเศษยางทีอย่างเงี้ยกิโลละห้าอย่างเงี้ยเอ่อซื้อ เส้นละห้าสิบตังค์อ่ะซื้อเป็นเส้นดีกว่า จะซื้อเป็นกิโลเดี๋ยวงง
อืม
ถ้ามีจุ๊บสภาพสวยๆซื้อเส้นละหนึ่งบาท ถ้ามีจุ๊บแล้วแตกซื้อเส้นละห้าสิบตังค์ อย่างนี้คือ คือแกะจุ๊บ คือกรณีแกะจุ๊บแบบนี้นะครับ มันมีสองกรณี คือนี่คือตัดนะครับ อย่างนี้คือตัดจุ๊บ ดูนะครับ นี่คือตัดนะ ตัดอย่างเงี้ย
นิ่งๆเลย
อ่า ถ้าตัดจุ๊บแบบเนี้ย ก็คือนี่เขาเรียกตัดจุ๊บนะครับ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกแกะจุ๊บ อย่างนี้เรียกแกะจุ๊บนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยซื้อเส้นละห้าสิบตังค์เหมือนกัน แต่ถ้ามีจุ๊บหนึ่งบาทนี่นะครับ ชัดเจนนะ แต่ถ้าตัดจุ๊บนี่ ถ้าตัดจุ๊บ
รูกว้าง
รูกว้างนะครับ เป็นรูกว้างแบบนี้ จะซื้อเส้นละสามสิบสตางค์ จะซื้อเส้นละสามสิบสตางค์ครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนโทรมาสอบถามได้
อ่า
ถ้าเป็นเศษยางแบบนี้นะครับ ซื้อเป็นกิโล เป็นกิโลละห้าสิบสตางค์ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถ้าแต่เงี้ยจะเป็นเศษยางทันที ถ้าแตกกันเงี้ยเป็นเศษยางอย่างเงี้ยเป็นเศษยางนะครับ แตกข้างเงี้ยเป็นเศษยาง จะราคาเดียวกับที่เป็นขาดขาดแบบนี้นะครับ นี่แบบเดียวกัน อย่างนี้นะครับ ถ้าตัดแบบนี้ก็จะเป็นเศษยางทันทีนะ
โอเค
ที่จะได้ราคาก็คือ คือแกะจุ๊บเป็นจุ๊บเล็กเป็นรูเล็กแบบนี้ คือเส้นละห้าสิบสตางค์ ถ้ามีจุ๊บก็หนึ่งบาทแบบนี้นะครับ ไม่แตกข้างนะครับ ไม่แตกข้าง รั่วได้ปะได้ คือที่แตกข้างมันจะเป็นแบบนี้กรณีคือมีจุ๊บแล้วแตกแบบนี้นะครับ ก็คือจะไม่มีราคานะ แต่ถ้ามาเอามาส่งเราต้องต้องแบบนี้นะครับ ต้องสะอาดนะครับ ไม่เปียกน้ำไม่เลอะดินนะ
คือเราเป็นสถานที่รับซื้ออย่างเดียวใช่ไหม
รับซื้อนะครับ ต้องต้องไม่เปียกน้ำนะ ต้องไม่เปียกน้ำไม่เลอะดินนะ
เลอะดิน
ต้องแห้ง มัดรวมกันก็ได้ครับ มัดรวมกันแบบนี้ นี่นะครับ นี่มัดรวมกันแบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ มัดรวมกันให้เป็นมัด มัดละยี่สิบเส้นน่ะ มัดรวม อย่างนี้นะครับ
โอเค
แต่เราซื้อยางรถยนต์แล้วนะครับ นี่ยางรถยนต์ ถ้าอย่างนี้เป็นยางรถเก๋งนะครับ เส้นละสิบสองบาท ถ้าเป็นยางปิกอัพเส้นละสิบห้าบาทนะ นี่นะครับ เป็นเส้นนะครับ ซื้อเป็นเส้น นี่นะครับที่ซื้อมา ถ้าเป็นยาง ยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ยางนอกมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับถ้าสะอาด ถ้าสะอาดไม่แตกลายงาเราให้หนึ่งบาทนะครับต้องมาส่งนะ ถ้าสะอาดไม่แตกลายงา
เราเป็นสถานที่รับซื้อ
รับซื้อถ้าไม่แตก ถ้าถ้าบีบแล้วไม่แตกลายงาอะไรเงี้ย ไม่เลอะดินไม่เปียกน้ำเราให้เส้นละหนึ่งบาท แต่ถ้าแตกลายงาเส้นละห้าสิบสตางค์นะครับ ถ้ามีจำนวนเยอะถ้าไม่ไกลเราไปรับนะครับถ้าไกลเราไม่ได้รับนะครับ ระยะไม่เกินยี่สิบกิโลเราไปรับนะ แต่ถ้าเกินนั้นเราจะเราให้มาส่งนะครับ มาส่งก็มาดูว่าสภาพเป็นไงราคาเป็นไงมันจะมีสองราคานะครับ พยายามเก็บไว้ในที่ร่ม
ถ้าใครที่จะมาส่งให้ add ไลน์เพื่อที่จะเอาตำแหน่ง
add ไลน์สอบถามเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง หก สอง ห้า เก้า เก้า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็เพื่อที่จะเอาทิปตำแหน่งนะ
ใช่ครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับโทรมาสอบถามเลยแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยอย่างเงี้ยมันเปื้อนนะครับอย่างเงี้ยมันเปื้อนเราต้องมาล้างก่อนนะ
ใช่เดี๋ยวนี้ก็จะล้าง
ล้างถ้าอย่างนี้สะอาดแล้วนะไม่ต้องล้างแล้วแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
เนี่ยต้องสะอาดอย่างนี้
ต้องสะอาดนะครับเนี่ยสะอาดแบบนี้แล้วไม่ต้องล้างแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือต้องล้างให้สะอาดไม่ให้ไม่ให้เปื้อนดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาล้างอีกทีนะครับอย่างเงี้ย
อันนี้เดี๋ยวต้องล้าง
อย่างนี้ต้องมาล้างอย่างนี้คือล้างมาแล้วครับอย่างนี้ล้างมาแล้วแบบเนี้ยถ้ามาส่งต้องสะอาดแบบนี้นะครับ ต้องสะอาดแบบเนี้ยแล้วก็มัดรวมกันมัดละยี่สิบเส้นแบบเนี้ยคือแบบเนี้ยคือสะอาดแล้ว แต่ถ้าเลอะดินอย่างเงี้ยคือต้องล้างก่อน ล้างแล้วก็ให้แห้งหน่อย นะครับ
แบบเนี้ยแบบเนี้ยสภาพแบบเนี้ยคือต้องล้างต้องล้างมาก่อน
ต้องล้างก่อนนะครับ ไม่ใช่มาแบบนี้นะครับมาแบบนี้เราเราไม่รับซื้อนะ มาแบบนี้เราไม่รับซื้อนะครับล้างให้สะอาดก่อน ล้างให้สะอาด
เหลือแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับอสอบถามนะครับเบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง หก สอง ห้า เก้า เก้านะครับ add ไลน์มานะครับ
ที่จังหวัด
จังหวัดอำยวนอำเภอปากท่อราชบุรีครับสอบถามได้นะครับถ้าไกลๆอยากทำเป็นอาชีพ โทรมาสอบถามได้นะครับยินดีให้คำแนะนำเพราะว่าเราไม่สามารถไปซื้อได้ทั่วประเทศ แต่ถ้าจะมาส่งที่เราก็แนะนำให้มาจำนวนเยอะๆอย่างนี้นะครับรับซื้อมาบางที่เขาก็ให้ฟรีนะบางที่เขาทิ้งให้ฟรี แต่บางที่เขาซื้อถูกๆเราซื้อไม่ต้องแพงมากนะครับแต่ถ้าเราจะขายให้เราตามราคาที่เราบอกไว้นะครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ